คำถามมีว่า เฮ้ย before มันปวดหัวตุ๊บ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 อยู่ เอ๊ะ มันหายไปได้ยังไง คำอธิบายครับ นี่แหละคือ ลุงเป็นภาษาลุงเฉพาะนะฮะ static pure energy มันมีพลานุภาพมากนะสิ่งนี้มันซ่อนอยู่ในเสียงนะเสียงทั่วๆไปจะเป็นเสียงใครตบใครตีอะไรตามมันมันเป็น pure energy แต่สำหรับตัวลุงลุงออก pure energy เพราะฉะนั้นพอเวลาจับสิ่งใดก็ตามจะเคาะขันขอทานหรืออะไรต่างๆนะมันก็เป็นพลังงานของ pure energy นั่นเองครับ จึงทำให้ไปล้าง impure ของคุณ ศูนย์แปดศูนย์ห้า ได้อย่างลงตัวที่สุดครับท่าน ย้ำ this is pure energy for clean it impure in your body, right?